สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมสู่ข่าวค่ำช่วงแรกจากสำนักข่าวไทยประจำวันอังคารที่ 12 พฤษภาคม 2558 นะครับค่ำนี้และเย็นนี้อยู่กับผมพี่ภูพุ่มแก้วซึ่งเรายังคงติดตามความคืบหน้าหลากหลายประเด็นที่น่าสนใจทั้งคดีที่เกี่ยวข้องกับชาวโรฮิงญาและขบวนการค้ามนุษย์รวมไปถึงความคืบหน้าคดีที่เกี่ยวข้องกับแชร์ลูกโซ่มูลค่ามหาศาลของบริษัทยูฟันสโตร์นะครับแต่อย่างไรก็ตามข่าวแรกช่วงนี้เราจะไปกันที่เนปาลเพราะว่าแม้ว่าขณะนี้ชาวเนปาลกำลังเข้าสู่สถานการณ์ในช่วงของการฟื้นฟูประเทศแต่ดูเหมือนว่าจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำเติมชาวเนปาลอีกครั้งครับ โดยวันนี้นะครับได้เกิดเหตุแผ่นดินไหวใหญ่อีกครั้งที่เนปาลความรุนแรงสามารถวัดได้ใกล้เคียงกับเหตุแผ่นดินไหวครั้งแรกที่เกิดขึ้นเมื่อปลายเดือนเมษายนหรือเมื่อ 18 วันที่ผ่านมาครับ สำนักสำรวจทางธรณีวิทยาสหรัฐนะครับหรือว่า USGS ได้รายงานว่าเมื่อเวลาประมาณ 14 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยได้เกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด 7.3 ที่เนปาลบริเวณใกล้กับชายแดนจีนศูนย์กลางอยู่ห่างจากกรุงกาฐมาณฑุของเนปาลไปทางตะวันออกประมาณ 76 กิโลเมตร หลังจากนั้นประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้เกิด after shock ขนาด 6.3 ตามมาแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวครั้งนี้ทำให้ผู้คนในกรุงกาฐมาณฑุต่างวิ่งออกไปบนท้องถนนท่ามกลางความอลหม่านล่าสุดมีรายงานเข้ามานะครับว่ามีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 4 คนในเมืองโชทารา ศูนย์กลางแผ่นดินไหววันนี้อยู่ใกล้กับ Everest Base Camp นะครับซึ่งเวลานี้ผู้คนอพยพออกไปหมดแล้วหลังเกิดหิมะถล่มจากเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงเมื่อวันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมานอกจากนี้ผู้คนในกรุงธากาของบังคลาเทศและทั่วภาคเหนือของอินเดียก็สามารถรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนของเหตุแผ่นดินไหวในครั้งนี้ได้ด้วยเช่นกันครับ และจากเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่อีกครั้งของเนปาลที่เพิ่งจะเกิดขึ้นในวันนี้นะครับมีความรุนแรงถึงระดับ 7.3 ถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงกับแผ่นดินไหวครั้งแรกที่ฆ่าชีวิตชาวเนปาลไปเกิน 8,000 คนเกิดขึ้นได้อย่างไรอะไรคือสาเหตุหลักๆช่วงนี้เราจะไปตรวจสอบนะครับกับจากท่านรองศาสตราจารย์ดร.ปัญญาจารุศิริท่านเป็นหัวหน้าหน่วยวิจัยธรณีวิทยาแผ่นดินไหวจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยท่านอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณพิภูครับ
ครับเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งนี้อาจารย์พอจะเรียกว่าเรียบเคียงและอธิบายได้ไหมครับว่ามันเกิดต่อเนื่องเป็นเพราะว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งที่แล้วหรือว่ามันแยกกันโดยเด็ดขาดครับ
ในกรณีนี้นะครับเนื่องจากมันมี ขนาดของความรุนแรงเนี่ยใกล้เคียงกับคราวที่แล้ว
ครับ
แต่ขณะเดียวกันมันอยู่ไกลจากกันเยอะมากเลย
ครับ
นะครับผลพวงของการที่มันเกิด คราวที่แล้วมันอาจจะเป็นตัวทำกระตุ้นทำให้ตัวนี้ ไหวได้นะครับว่าผมพยายามจะบอกว่าการกระทบชิ่งการเกิดภาวะโดมิโนมันมีความเป็นไปได้เพียงแต่ว่าเราไม่รู้ว่า ตัวรอยเลื่อนตัวถัดไปมันเป็นตัวไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีนี้เนี่ยเนื่องจากมันอยู่ห่างไกลกันมากมันน่าจะเป็นคนละรอยเลื่อนซึ่งค่อนข้างมั่นใจในระดับหนึ่งนะครับแต่ขณะเดียวกันมันก็จะเป็นรอยเลื่อนย้อนเหมือนเดิมอิทธิพลมาจากเหมือนเดิมคือการที่แผ่นชมพูทวีปเคลื่อนตัวลงมา
ครับ อืม ครับ
มุดลงไปข้างใต้แผ่นยูเรเชียแล้วก็เกิดรอยเลื่อนย้อนอันนี้ขึ้นมานะครับ
ยูเรเซียครับผม ครับ ซึ่งอาจารย์มองว่าน่าจะเป็นผลแต่ว่าเป็นคนละรอยเลื่อนกันแต่อาจจะมีผลกระทบจากเมื่อ 18 วันที่แล้ว
เป็นคนละรอยเลื่อนกันในขณะนี้นะครับ
ครับ
ครับผม
แล้วอย่างนี้อาจารย์พอจะคาดการณ์ไหมครับว่ามีโอกาสที่จะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกซ้ำๆทีๆในระยะถัดๆไปครับ
คืออย่างนี้ครับมันก็ทำให้ผมเกิดความกังวลเล็กน้อย
ครับ
ณตอนนี้นะครับ ทำไมต้องกังวลเพราะว่ามันเกิดการมุดตัวของแผ่นชมพูทวีปลงไปใต้แผ่นยูเรเชีย
ครับ
แล้วทำให้เกิดรอยเลื่อนย้อนเมื่อ10 ปีที่แล้วมันเกิดภาวะแบบเดียวกันคือเกิด ที่หัวเกาะสุมาตรา
ครับ
เป็นลักษณะของรอยเลื่อนย้อนเหมือนกัน แผ่นแบบเดียวกันคือชมพูทวีปมุดลงไปข้างใต้
ครับ
ยูเรเชีย แล้วทำให้เกิดสึนามิ
อืม
ถัดมาอีกอันหนึ่งชมพูทวีปมุดลงไปใต้ยูเรเชีย
ครับ
ตรงกลางเกาะสุมาตราหมายถึงกลางหมายถึงว่าตรงในทะเลนะครับ
ครับ ครับ
แต่กลางๆเกิดสึนามิ นะครับ ในบริเวณที่มันเป็นรอยต่อเชื่อม ลากตะยาวต่อมาคือบริเวณแถบหมู่เกาะอันดามันนิโคบา
ครับ
และทางตอนเหนือขึ้นไปคือบริเวณแถบ อ่าวเบงกอล
ครับ
นะครับยังไม่เคยเกิด สึนามิ เป็นเวลายาวนาน
ครับ
มีแนวโน้มที่จะเกิดไหมมันเป็นพื้นที่ที่นักธรณีวิทยากำหนดไว้1 ใน 2ว่ามันน่าจะเป็นพื้นที่ที่มีโอกาสทำให้เกิดแผ่นดินไหวที่มีขนาด 7 และก่อให้เกิดสึนามิได้
ครับ
นะครับ
เท่าที่ฟังจากอาจารย์พูดนะครับเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นครั้งใหญ่ๆในช่วงโซนแถบนี้เนี่ยเกิดจากรอยเลื่อนคนละตัวกันแต่ว่ามีความเกี่ยวข้องกันเพราะว่าเป็นแผ่นเปลือกโลก2ตัวก็คือแผ่นเปลือกโลกอินเดียหรือว่าชมพูทวีปที่เข้าไปงัดใต้แผ่นเปลือกโลกยูเรเชีย
ใช่ครับ ครับผม
เป็นแผ่นเปลือกโลกคู่นี้ตลอดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผมในช่วงระยะเวลา10 ปีนี้ที่หากว่ามันจะเกิดเป็นลักษณะของแผ่นดินไหวซึ่งเรากลัว แต่สิ่งที่เราควรจะไม่ประมาทเลยก็คือเราต้องเตรียมพร้อมครับว่าบุยของเราใช้ได้ไหมเครื่องมือวัดระดับน้ำของเราใช้ได้ไหมเพราะเรามีเวลาหนี45
ครับ บุยนี่คือทุ่นใช่ไหมครับ
นาที
ครับอาจารย์ครับที่อาจารย์พูดถึงบุยนี่คือทุ่นที่อยู่ในทะเลใช่ไหมครับที่ไว้ตรวจสอบ
ใช่ครับผมทุ่นพวกนี้ครับอยู่ในทะเลทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมั่นใจเลยครับว่าเราไม่เสีย
ครับ ฮะ ครับ
พวกนี้ทำงานได้แล้วก็ต้องมีความมั่นใจเสมอว่าถ้าหากว่ามันมีการเคลื่อนไหวของระดับน้ำแล้วมันสามารถจะเตือนประชาชนได้
ครับ
เขามาที่เก่าแน่สึนามิถ้าเขาเกิดแล้วเราจะต้องกังวลไหมเราต้องเตรียมพร้อมก็จะไปกังวลมันแต่เตรียมพร้อมเอาไว้เราไม่ตายแน่ๆถ้าหากว่าเราเตรียมตัวทัน
คือ ครับ คือที่อาจารย์เฝ้าระวังและเป็นห่วงอยู่ณตอนนี้ก็คือเรื่องของการเกิดสึนามิที่อาจจะเกิดขึ้นอีกครั้งในมุมมองของนักธรณีวิทยางั้นขออนุญาตถามนะครับว่าการเกิดแผ่นดินไหวที่มีความรุนแรงเกินกว่า7กว่าๆแบบนี้
ใช่ครับ 7 ริกเตอร์ครับผม
7ริกเตอร์ในรอบประมาณ18วันแบบนี้มันเป็นสัญญาณอะไรพิเศษที่ส่งมาเตือนมนุษยชาติหรือว่าผู้คนในแถบนี้ให้ระวังตัวไหมครับ
อันนี้แน่นอนเลยครับเพราะว่าถ้ามันเป็นการสานต่อกันเนี่ยนะครับมันจริงไม่ใช่เกิดขึ้นมาเฉพาะ 10 ปีที่แล้วแล้วเกิดทีหนึ่งไม่ใช่ เพียงแต่ว่าแผ่นดินไหวใหญ่ๆอย่างเช่น6หรือ5เนี่ยมันเคยเกิดตามแนวเทือกเขาหิมาลัยอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่ามันอยู่ห่างไกลจากเมืองนะครับ
ครับ
อันนั้นน่ะ <coughs> คนไม่ตายพอคนไม่ตายไม่มีประโยชน์ในการเสนอข่าวบ้านเรือนไม่พังไม่มีประโยชน์ในการเสนอข่าวเขาก็เฉยๆเอาไว้แต่เนื่องจาก
อืม
งานของนักธรณีวิทยาเขาไม่สนใจว่าเมืองอยู่ที่ไหนเขาสนใจว่ารอยเลื่อนอยู่ตรงไหน
ครับ
นั้นเขาก็ตามไปดูลักษณะแบบนี้ แล้วก็ไปดูว่าบริเวณไหนบ้างที่เขายังไม่เคยแผลงฤทธิ์เลย ตรงนี้ครับที่มันสำคัญว่า
อืมครับ
บริเวณไหนที่มันไม่แผลงฤทธิ์ยกตัวอย่างอย่างเช่นทางบริเวณแถบเหนือเกาะอันดามันนิโคบาร์ขึ้นไปทางอ่าวเบงกอลนั้นเป็นแนวของรอยต่อของเทือกเขาหิมาลัยลงทะเล
ครับ ครับ
เราเลยกลัวครับว่า มันอาจจะแผลงฤทธิ์ก็ได้เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันปลดปล่อยพลังงานหรือ
ครับ
มันสะสมพลังงานถึงขีดสุดแล้วและเตรียมพร้อมที่จะปลดปล่อยแล้ว
ครับ
อันนั้นสำคัญ
ที่อาจารย์พูดมาแบบนี้ดูเหมือนว่าแถบอินเดียจะเป็นรายต่อไปที่อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้มีโอกาสที่รอยเลื่อนแม่จันจะได้รับผลกระทบแล้วก็ทำให้เกิดเหตุแผ่นดินไหวในประเทศไทยเหมือนปีที่แล้วอีกไหมครับสิ่งที่คนไทยกำลังกลัวอยู่
ไม่แปลกครับที่เรากำลังจะต้องระมัดระวังหรือเราต้องเตรียมพร้อมเพราะว่าเราไม่รู้ว่าในลักษณะแบบนี้เนี่ยตัวไหนจะเป็นตัวกระทบชิ่งจากโดมิโนตัวถัดไป
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องทำได้คือเรารู้ว่ามีพื้นที่อันตรายอยู่ตรงไหนบ้างแล้วตอนนี้นะครับเราก็ต้องเตรียมพร้อมแล้วเพราะฉะนั้นภาคเหนือเตรียมพร้อมภาคตะวันตกต้องเตรียมพร้อมนะครับและภาคใต้นะครับก็ยังต้องเตรียมพร้อมเหมือนเดิมส่วนภาคตะวันออกกับภาคอีสานก็สบายไปหน่อยหนึ่งครับแต่ไม่ต้องมีความเตรียมพร้อมอะไรมากเท่าไหร่นัก
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ครับเอาละครับขอบคุณอาจารย์มากนะครับถ้ามีความคืบหน้าอะไรอาจจะติดต่อกลับไปขอคำชี้แนะอีกสักครั้งหนึ่งขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ครับผมขอบคุณครับคุณพิฟูครับ
ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นอีกได้ในระยะเวลาอันใกล้แบบนี้เพราะฉะนั้นผู้คนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงก็ต้องตื่นตัวกันมากขึ้นเราจะพักกันสักครู่ก่อนนะครับช่วงหน้าจะกลับมาติดตามความคืบหน้าคดีที่เกี่ยวข้องกับชาวโรฮิงญากันต่อครับ ช่วงนี้เราจะไปต่อกันที่ความคืบหน้าคดีของชาวโรฮิงญานะครับซึ่งล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจสอบที่พักชั่วคราวชาวโรฮิงญาซึ่งพบล่าสุดบนเขาแก้วตำบลประดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างช่วงนี้เราติดตามจากคุณกนกนวลอินสมภักษรรายงานสดมาจากในพื้นที่ครับ
ค่ะหลังจากที่ทีมข่าวรวมทั้งเจ้าหน้าที่ค่ะได้ใช้เวลาเดินเท้าขึ้นมาบนเทือกเขาแก้วราว1ชั่วโมงเศษๆนะคะเราก็มาพบกับแคมป์พักพิงของชาวโรฮิงญาที่เจ้าหน้าที่กรมน.ภาค 4 ระบุว่าน่าจะเป็นแคมป์ที่ 20 แล้วที่เจ้าหน้าที่พบในช่วงที่ผ่านมาค่ะซึ่งจะเห็นได้ว่าบริเวณแคมป์แห่งนี้นะคะเป็นแคมป์ขนาดใหญ่และเจ้าหน้าที่คาดว่าอาจจะมีชาวโรฮิงญาพักพิงอยู่ในช่วงก่อนหน้านี้ราวเกือบ 1,000 คนทีเดียวค่ะอย่างจุดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะก็จะเป็นบ้านพักขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่ หลายขนาดทีเดียวค่ะร่วม 20 โรงเรือนนะคะซึ่งเป็นโรงเรือนนอนราว 21 หลังทั้งหมดค่ะและนอกจากนี้ก็ยังคงมีในส่วนของโรงประกอบอาหารอีก 4 โรงนะคะซึ่งอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในขณะนี้ค่ะเป็นโรงนอน1ใน 21 โรงนอนที่เจ้าหน้าที่ตรวจพบในขณะนี้ค่ะซึ่งสภาพภายในนั้นจะเห็นได้ว่า โรงนอนด้านหน้าของดิฉันนะคะก็ เหมือนกับว่าชาวโรฮิงญานั้นจะมีการรีบหลบหนีออกจากพื้นที่นะคะเนื่องจากว่าเสื้อผ้าแล้วก็อุปกรณ์ของใช้บางสิ่งบางอย่างนั้นยังคงถูกทิ้งไว้ภายในเรือนนอนแล้วก็ยังไม่ได้มีการเก็บจัดแต่อย่างใดนะคะซึ่งแสดงให้เห็นว่าน่าจะเป็นการรีบหลบหนีออกจากพื้นที่ค่ะแล้วก็จะสังเกตได้ว่า ตลอดเส้นทางที่เดินทางมาบนเขาแห่งนี้นะคะเราจะพบกล่องนมเสื้อผ้าเด็กซึ่งนั่นก็แสดงให้เห็นว่าในแคมป์แห่งนี้น่าจะมีเด็กนั้นอาศัยอยู่ด้วยแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในสิ่งที่กรมน.ภาค 4 หมายถึงท่านแม่ทัพภาคที่ 4 นะคะมีความเป็นห่วงว่าเด็กนั้นอาจจะ ได้รับผลกระทบจากการที่ต้องหลบหนีแล้วก็ได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่นั้นให้เร่งออกติดตามการเคลื่อนไหวของโรฮิงญากลุ่มนี้ค่ะเพื่อช่วยเหลือด้านสิทธิมนุษยชนแล้วก็คาดว่าชาวโรฮิงญากลุ่มนี้นั้นน่าจะหลบหนีไปทางจังหวัดสตูลค่ะ แล้วก็นอกจากโรงนอนที่เราเห็นนะคะยังพบว่ามีห้องน้ำห้องละหมาดซึ่งก็ค่อนข้างชัดเจนค่ะว่ามีการอาศัยอยู่อย่างค่อนข้างถาวรและด้านบนของแคมป์นั้นยังพบอีกว่ามีการเตรียมที่จะก่อสร้างแคมป์ซึ่งเป็นที่พัก นอนของชาวโรฮิงญาเพิ่มขึ้นด้วยค่ะซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจและทหารกำลังเข้าตรวจสอบแล้วก็พิสูจน์พื้นที่ค่ะ
ขอบคุณครับคุณกนกดวนครับยิ่งตรวจค้นในบริเวณเขาแก้วก็ยิ่งเจอแคมป์ของชาวโรฮิงญามากขึ้นนะครับเมื่อวานนี้ตัวเลขของชาวโรฮิงญาที่อยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่ก็พุ่งทะลุ 250 คนแล้วคาดว่าวันนี้ก็น่าจะมีเพิ่มขึ้นอีกไปต่อกันที่คดีแชร์ลูกโซ่มูลค่ามหาศาลนะครับวันนี้ศาลได้อนุมัติหมายจับ3ผู้ต้องหาคดีแชร์ลูกโซ่บริษัทยูฟันสโตร์จำกัดซึ่งทำให้คดีนี้ณตอนนี้มีผู้ต้องหาตามหมายจับแล้วทั้งสิ้นถึง17 คนแล้วครับ นายเอกภพทรงสวรรณนางสาววิไรวรรณทรงสวรรณและนายเรืองทรัพย์เศรษฐชัยกรถูกออกหมายจับข้อหาร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนโดยทั้ง3คนนะครับได้ทำหน้าที่เป็นวิทยากรชักชวนประชาชนร่วมทำธุรกิจกับบริษัทยูฟันสโตร์ในพื้นที่อำเภอบ่อวินจังหวัดชลบุรีโดยเฉพาะในเรืองทรัพย์ตำรวจพบว่ามีการเปลี่ยนชื่อมาแล้วถึง5ครั้งและมีข้อมูลนะครับว่าทั้ง3คนมีพฤติกรรมข่มขู่สมาชิกที่ต้องการถอนการลงทุนซึ่งเชื่อว่ามีสมาชิกไม่ต่ำกว่า 1,000 คนที่หลงเชื่อร่วมลงทุนกับทั้ง3คนนี้เนื่องจากพบเงินลงทุนหมุนเวียนหลายร้อยล้านบาท ขณะนี้นะครับตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามตัวทั้งหมดมาดำเนินคดี สำหรับคดีนี้ย้ำอีกครั้งนะครับว่ามีผู้ต้องหาถูกออกหมายจับแล้ว17คนจับกุมแล้ว8คนมีผู้เสียหายเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวน694คนรวมมูลค่าความเสียหายกว่า164ล้านบาทแล้วครับ ช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่ก่อนนะครับช่วงหน้ามาติดตามเกษตรทำเงินวันนี้มีเรื่องราวน่าสนใจเกี่ยวกับการเพาะเห็ดครับ ข่าวค่ำช่วงแรกตอนนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปกันที่เกษตรทำเงิน จากฟาร์มเห็ดเล็กๆที่ถือว่าเป็นอาชีพเสริมของพนักงานประจำท่านหนึ่งนะครับได้ขยายเป็นศูนย์เรียนรู้แบ่งปันความรู้เรื่องการเพาะพันธุ์เห็ดให้กับชุมชนและประชาชนทั่วไปเพื่อสามารถนำไปพัฒนาต่อยอดสร้างเป็นอาชีพได้ติดตามจากรายงานของคุณยานตาทีพรเลิศครับ
ก้อนดอกเห็ดที่เห็นเรียงรายอยู่นี่นะคะ เป็นแนวคิดของพนักงานธนาคารที่อยากจะมีอาชีพเสริม จนตอนนี้กลายเป็นฟาร์มเห็ดครบวงจร และยังเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ให้ผู้ที่สนใจอยากมีอาชีพได้เข้ามาศึกษาด้วยค่ะ
ศูนย์การเรียนรู้เพาะเห็ดเพื่อชุมชนหรือกระท่อมเห็ดฟาร์มตั้งอยู่ในซอยวัดเล่งเน่ยี2อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี คุณกุ๊กได้ลงทุนร่วมกับเพื่อนเพาะพันธุ์เห็ด4ชนิด คือเห็ดฮังการี เห็ดชมพูนางนวล เห็ดภูฐานและเห็ดเป่าฮื้อ เพาะเป็นเห็ดเศรษฐกิจ ราคารับซื้อสูง โดยเฉพาะเห็ดเป่าฮื้อ ราคารับซื้อกิโลกรัมละ200 บาทค่ะ
อ๋อที่เราเลือก4ชนิดนี้ใช่ไหมคะก็คือว่ามันสามารถเพาะพันธุ์อยู่ในโรงเรือนเดียวกันได้ใช้อุณหภูมิเดียวกันได้ก็คือ 28-32 องศาค่ะคือ4ชนิดนี้ก็คือมันดูแลได้ง่ายแล้วก็ออกผลผลิตได้ดีค่ะ พอนึ่ง
หลังประสบความสำเร็จจากการจำหน่ายดอกเห็ดจึงหันมาผลิตก้อนเห็ดส่งจำหน่ายและเปิดอบรมเพาะพันธุ์เห็ดทุกขั้นตอนสำหรับคนที่อยากทำอาชีพเสริมพร้อมเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้นักเรียนและประชาชนที่สนใจเข้าศึกษาฟรี
เราก็อยากจะขยาย ความรู้ให้ได้ทั่วถึงนะคะรวมถึงนักศึกษาด้วยที่เข้ามาเรียนรู้กับเราเราก็เหมือนกับแบบว่าช่วยกันพัฒนาในเรื่องของการเกษตรให้เติบโตมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือคนที่ได้เรียนรู้จากเราเนี่ยเขาก็สามารถไปประกอบอาชีพได้ เป็นอาชีพเสริมก่อนในอนาคตเขาก็จะกลายเป็นอาชีพหลักของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในแต่ละวันมีผู้สนใจแวะเวียนเข้าไปดูงานไม่ขาดสาย อย่างอาจารย์โรงเรียนกวดวิชาย่านบางบัวทองท่านนี้นำเด็กมาดูของจริงและลงมือทำการเพาะเห็ดด้วยตนเอง
เพราะว่าจริงๆเห็ดมันเป็นพืชที่เป็นพืชไร้ใบนะคะ วิธีการปลูกต้องใช้สปอร์ คืออยู่ที่โรงเรียนเราก็จะสอนน้องแบบนี้นะคะ ทีนี้น้องอาจจะยังไม่เห็นภาพ เราจึงแบบอยากให้มาดูของจริงเลย
ปลายเดือนพฤษภาคมกระท่อมเห็ดฟาร์มแห่งนี้จะเปิดอบรมการแปรรูปเห็ดแก่บุคคลทั่วไปที่สนใจนำไปประกอบเป็นอาชีพโดยวิทยากรผู้คำวอดในวงการเห็ดมาอย่างยาวนาน เพื่อต่อยอดจากระบบเกษตรกรรมไปถึงระบบอุตสาหกรรมครัวเรือน ยานตาทีพอลเลอร์สำนักข่าวไทยอสมทรายงาน
ใครที่ชอบบริโภคเห็ดนะครับไม่ว่าจะเป็นชนิดหรือว่าพันธุ์ไหนก็ตามลองเรียนรู้ไว้ก็ไม่เสียหายอาจจะสามารถต่อยอดไปประกอบเป็นอาชีพได้ด้วยหมดเวลาของข่าวค่ำช่วงแรกแล้วนะครับเราจะกลับมาพบกันใหม่เวลา 19 นาฬิกาผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
เกาะสุมาตราหมายถึงกลางหมายถึงว่าตรงในทะเลนะครับ
ครับ ครับ
แต่กลางๆเกิดสึนามิ นะครับ ในบริเวณที่มันเป็นรอยต่อเชื่อม ลากตะยาวต่อมาคือบริเวณแถบหมู่เกาะอันดามันนิโคบา
ครับ
และทางตอนเหนือขึ้นไปคือบริเวณแถบ อ่าวเบงกอล
ครับ
นะครับยังไม่เคยเกิด สึนามิ เป็นเวลายาวนาน
ครับ
มีแนวโน้มที่จะเกิดไหมมันเป็นพื้นที่ที่นักธรณีวิทยากำหนดไว้1 ใน 2ว่ามันน่าจะเป็นพื้นที่ที่มีโอกาสทำให้เกิดแผ่นดินไหวที่มีขนาด 7 และก่อให้เกิดสึนามิได้
ครับ
นะครับ
เท่าที่ฟังจากอาจารย์พูดนะครับเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นครั้งใหญ่ๆในช่วงโซนแถบนี้เนี่ยเกิดจากรอยเลื่อนคนละตัวกันแต่ว่ามีความเกี่ยวข้องกันเพราะว่าเป็นแผ่นเปลือกโลก2ตัวก็คือแผ่นเปลือกโลกอินเดียหรือว่าชมพูทวีปที่เข้าไปงัดใต้แผ่นเปลือกโลกยูเรเชีย
ใช่ครับ ครับผม
เป็นแผ่นเปลือกโลกคู่นี้ตลอดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผมในช่วงระยะเวลา10 ปีนี้ที่หากว่ามันจะเกิดเป็นลักษณะของแผ่นดินไหวซึ่งเรากลัว แต่สิ่งที่เราควรจะไม่ประมาทเลยก็คือเราต้องเตรียมพร้อมครับว่าบุยของเราใช้ได้ไหมเครื่องมือวัดระดับน้ำของเราใช้ได้ไหมเพราะเรามีเวลาหนี
ครับ บุยนี่คือทุ่นใช่ไหมครับ
45 นาที
ครับอาจารย์ครับที่อาจารย์พูดถึงบุยนี่คือทุ่นที่อยู่ในทะเลใช่ไหมครับที่ไว้ตรวจสอบ
ใช่ครับผมทุ่นพวกนี้ครับอยู่ในทะเลทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมั่นใจเลยครับว่าเราไม่เสีย
ครับ ฮะ ครับ
พวกนี้ทำงานได้แล้วก็ต้องมีความมั่นใจเสมอว่าถ้าหากว่ามันมีการเคลื่อนไหวของระดับน้ำแล้วมันสามารถจะเตือนประชาชนได้
ครับ
เขามาที่เก่าแน่สึนามิถ้าเขาเกิดแล้วเราจะต้องกังวลไหมเราต้องเตรียมพร้อมก็จะไปกังวลมันแต่เตรียมพร้อมเอาไว้เราไม่ตายแน่ๆถ้าหากว่าเราเตรียมตัวทัน
คือ ครับ คือที่อาจารย์เฝ้าระวังและเป็นห่วงอยู่ณตอนนี้ก็คือเรื่องของการเกิดสึนามิที่อาจจะเกิดขึ้นอีกครั้งในมุมมองของนักธรณีวิทยางั้นขออนุญาตถามนะครับว่าการเกิดแผ่นดินไหวที่มีความรุนแรงเกินกว่า7กว่าๆแบบนี้
ใช่ครับ 7 ริกเตอร์ครับผม
นะ 7ริกเตอร์ในรอบประมาณ18วันแบบนี้มันเป็นสัญญาณอะไรพิเศษที่ส่งมาเตือนมนุษยชาติหรือว่าผู้คนในแถบนี้ให้ระวังตัวไหมครับ
อันนี้แน่นอนเลยครับเพราะว่าถ้ามันเป็นการสานต่อกันเนี่ยนะครับมันจริงไม่ใช่เกิดขึ้นมาเฉพาะ10 ปีที่แล้วแล้วเกิดทีหนึ่งไม่ใช่เพียงแต่ว่า
ครับ
แผ่นดินไหวใหญ่ๆอย่างเช่น6หรือ5เนี่ยมันเคยเกิดตามแนวเทือกเขาหิมาลัยอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ามันอยู่ห่างไกลจากเมืองนะครับ
ครับ
อันนั้นน่ะ <coughs> คนไม่ตายพอคนไม่ตายไม่มีประโยชน์ในการเสนอข่าวบ้านเรือนไม่พังไม่มีประโยชน์ในการเสนอข่าวเขาก็เฉยๆเอาไว้แต่เนื่องจาก
อืม
งานของนักธรณีวิทยาเขาไม่สนใจว่าเมืองอยู่ที่ไหนเขาสนใจว่ารอยเลื่อนอยู่ตรงไหน
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็ตามไปดูลักษณะแบบนี้ แล้วก็ไปดูว่าบริเวณไหนบ้างที่เขายังไม่เคยแผลงฤทธิ์เลยตรงนี้ครับที่มันสำคัญว่า
อืมครับ
บริเวณไหนที่มันไม่แผลงฤทธิ์ยกตัวอย่างอย่างเช่นทางบริเวณแถบเหนือเกาะอันดามันนิโคบาร์ขึ้นไปทางอ่าวเบงกอลนั้นเป็นแนวของรอยต่อของเทือกเขาหิมาลัยลงทะเล
ครับ ครับ
เราเลยกลัวครับว่า มันอาจจะแผลงฤทธิ์ก็ได้เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันปลดปล่อยพลังงานหรือ
ครับ
มันสะสมพลังงานถึงขีดสุดแล้วและเตรียมพร้อมที่จะปลดปล่อยแล้ว
ครับ
อันนั้นสำคัญ
ที่อาจารย์พูดมาแบบนี้ดูเหมือนว่าแถบอินเดียจะเป็นรายต่อไปที่อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้มีโอกาสที่รอยเลื่อนแม่จันจะได้รับผลกระทบแล้วก็ทำให้เกิดเหตุแผ่นดินไหวในประเทศไทยเหมือนปีที่แล้วอีกไหมครับสิ่งที่คนไทยกำลังกลัวอยู่
ไม่แปลกครับที่เรากำลังจะต้องระมัดระวังหรือเราต้องเตรียมพร้อมเพราะว่าเราไม่รู้ว่าในลักษณะแบบนี้เนี่ยตัวไหนจะเป็นตัวกระทบชิ่งจากโดมิโนตัวถัดไป
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องทำได้คือเรารู้ว่ามีพื้นที่อันตรายอยู่ตรงไหนบ้างแล้วตอนนี้นะครับเราก็ต้องเตรียมพร้อมแล้วเพราะฉะนั้นภาคเหนือเตรียมพร้อมภาคตะวันตกต้องเตรียมพร้อมนะครับและภาคใต้นะครับก็ยังต้องเตรียมพร้อมเหมือนเดิมส่วนภาคตะวันออกกับภาคอีสานก็สบายไปหน่อยหนึ่งครับแต่ไม่ต้องมีความเตรียมพร้อมอะไรมากเท่าไหร่นัก
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ครับเอาละครับขอบคุณอาจารย์มากนะครับถ้ามีความคืบหน้าอะไรอาจจะติดต่อกลับไปขอคำชี้แนะอีกสักครั้งหนึ่งขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ครับผมขอบคุณครับคุณพิฟูครับ
ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นอีกได้ในระยะเวลาอันใกล้แบบนี้เพราะฉะนั้นผู้คนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงก็ต้องตื่นตัวกันมากขึ้นเราจะพักกันสักครู่ก่อนนะครับช่วงหน้าจะกลับมาติดตามความคืบหน้าคดีที่เกี่ยวข้องกับชาวโรฮิงญากันต่อครับ ช่วงนี้เราจะไปต่อกันที่ความคืบหน้าคดีของชาวโรฮิงญานะครับซึ่งล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจสอบที่พักชั่วคราวชาวโรฮิงญาซึ่งพบล่าสุดบนเขาแก้วตำบลประดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างช่วงนี้เราติดตามจากคุณกนกนวลอินสมภักษรรายงานสดมาจากในพื้นที่ครับ
ค่ะหลังจากที่ทีมข่าวรวมทั้งเจ้าหน้าที่ค่ะได้ใช้เวลาเดินเท้าขึ้นมาบนเทือกเขาแก้วราว1ชั่วโมงเศษๆนะคะเราก็มาพบกับแคมป์พักพิงของชาวโรฮิงญาที่เจ้าหน้าที่กรมน.ภาค 4 ระบุว่าน่าจะเป็นแคมป์ที่ 20 แล้วที่เจ้าหน้าที่พบในช่วงที่ผ่านมาค่ะซึ่งจะเห็นได้ว่าบริเวณแคมป์แห่งนี้นะคะเป็นแคมป์ขนาดใหญ่และเจ้าหน้าที่คาดว่าอาจจะมีชาวโรฮิงญาพักพิงอยู่ในช่วงก่อนหน้านี้ราวเกือบ 1,000 คนทีเดียวค่ะอย่างจุดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะก็จะเป็นบ้านพักขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่หลายขนาดทีเดียวค่ะร่วม 20 โรงเรือนนะคะซึ่งเป็นโรงเรือนนอนราว 21 หลังทั้งหมดค่ะและนอกจากนี้ก็ยังคงมีในส่วนของโรงประกอบอาหารอีก 4 โรงนะคะซึ่งอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในขณะนี้ค่ะเป็นโรงนอน1ใน 21 โรงนอนที่เจ้าหน้าที่ตรวจพบในขณะนี้ค่ะซึ่งสภาพภายในนั้นจะเห็นได้ว่า โรงนอนด้านหน้าของดิฉันนะคะก็ เหมือนกับว่าชาวโรฮิงญานั้นจะมีการรีบหลบหนีออกจากพื้นที่นะคะเนื่องจากว่าเสื้อผ้าแล้วก็อุปกรณ์ของใช้บางสิ่งบางอย่างนั้นยังคงถูกทิ้งไว้ภายในเรือนนอนแล้วก็ยังไม่ได้มีการเก็บจัดแต่อย่างใดนะคะซึ่งแสดงให้เห็นว่าน่าจะเป็นการรีบหลบหนีออกจากพื้นที่ค่ะแล้วก็จะสังเกตได้ว่า ตลอดเส้นทางที่เดินทางมาบนเขาแห่งนี้นะคะเราจะพบกล่องนมเสื้อผ้าเด็กซึ่งนั่นก็แสดงให้เห็นว่าใน
ศาสตราจารย์ดรปัญญาจารุศิริท่านเป็นหัวหน้าหน่วยวิจัยธรณีวิทยาแผ่นดินไหวจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยท่านอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณพิภูครับ
ครับเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งนี้อาจารย์พอจะเรียกว่าเรียบเคียงและอธิบายได้ไหมครับว่ามันเกิดต่อเนื่องเป็นเพราะว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งที่แล้วหรือว่ามันแยกกันโดยเด็ดขาดครับ
ในกรณีอันนี้นะครับเนื่องจากมันมี ขนาดของความรุนแรงเนี่ยใกล้เคียงกับคราวที่แล้ว
ครับ
แต่ขณะเดียวกันมันอยู่ไกลจากกันเยอะมากเลย
ครับ
นะครับผลพวงของการที่มันเกิด คราวที่แล้วมันอาจจะเป็นตัวทำกระตุ้นทำให้ไอ้ตัวนี้ ไหวได้นะครับว่าผมพยายามจะบอกว่าการกระทบชิ่งการเกิด ภาวะโดมิโนมันมีความเป็นไปได้เพียงแต่ว่าเราไม่รู้ว่า ตัวรอยเลื่อนตัวถัดไปมันเป็นตัวไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีนี้เนี่ยเนื่องจากมันอยู่ห่างไกลกันมากมันน่าจะเป็นคนละรอยเลื่อนซึ่งค่อนข้างมั่นใจในระดับหนึ่งนะครับแต่ขณะเดียวกันมันก็จะเป็นรอยเลื่อนย้อนเหมือนเดิมอิทธิพลมาจากเหมือนเดิมคือการที่แผ่นชมพูทวีปเคลื่อนตัวลงมา
ครับ อืม ครับ
มุดลงไปข้างใต้แผ่นยูเรเชียแล้วก็เกิดรอยเลื่อนย้อนอันนี้ขึ้นมานะครับ
ยูเรเซียครับผม ครับ ซึ่งอาจารย์มองว่าน่าจะเป็นผลแต่ว่าเป็นคนละรอยเลื่อนกันแต่อาจจะมีผลกระทบจากเมื่อ 18 วันที่แล้ว
เป็นคนละรอยเลื่อนกันในขณะนี้นะครับ
ครับ
ครับผม
แล้วอย่างนี้อาจารย์พอจะคาดการณ์ไหมครับว่ามีโอกาสที่จะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกซ้ำๆถี่ๆในระยะถัดๆไปครับ
คืออย่างนี้ครับมันก็ทำให้ผมเกิดความกังวลเล็กน้อย
ครับ
ณตอนนี้นะครับ ทำไมต้องกังวลเพราะว่ามันเกิดการมุดตัวของแผ่นชมพูทวีปลงไปใต้แผ่นยูเรเชีย
ครับ
แล้วทำให้เกิดรอยเลื่อนย้อนเมื่อ10 ปีที่แล้วมันเกิดภาวะแบบเดียวกันคือเกิด ที่หัวเกาะสุมาตรา
ครับ
เป็นลักษณะของรอยเลื่อนย้อนเหมือนกัน แผ่นแบบเดียวกันคือชมพูทวีปมุดลงไปข้างใต้
ครับ
ยูเรเชีย แล้วทำให้เกิดสึนามิ
อืม
ถัดมาอีกอันหนึ่งชมพูทวีปมุดลงไปใต้ยูเรเชีย
ครับ
ตรงกลาง
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมสู่ข่าวค่ำช่วงแรกจากสำนักข่าวไทยประจำวันอังคารที่ 12 พฤษภาคม 2558 นะครับค่ำนี้และเย็นนี้อยู่กับผมพี่ภูพุ่มแก้วซึ่งเรายังคงติดตามความคืบหน้าหลากหลายประเด็นที่น่าสนใจทั้งคดีที่เกี่ยวข้องกับชาวโรฮิงญาและขบวนการค้ามนุษย์รวมไปถึงความคืบหน้าคดีที่เกี่ยวข้องกับแชร์ลูกโซ่มูลค่ามหาศาลของบริษัทยูฟันสโตร์นะครับแต่อย่างไรก็ตามข่าวแรกช่วงนี้เราจะไปกันที่เนปาลเพราะว่าแม้ว่าขณะนี้ชาวเนปาลกำลังเข้าสู่สถานการณ์ในช่วงของการฟื้นฟูประเทศแต่ดูเหมือนว่าจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำเติมชาวเนปาลอีกครั้งครับ โดยวันนี้นะครับได้เกิดเหตุแผ่นดินไหวใหญ่อีกครั้งที่เนปาลความรุนแรงสามารถวัดได้ใกล้เคียงกับเหตุแผ่นดินไหวครั้งแรกที่เกิดขึ้นเมื่อปลายเดือนเมษายนหรือเมื่อ 18 วันที่ผ่านมาครับ สำนักสำรวจทางธรณีวิทยาสหรัฐนะครับหรือว่า USGS ได้รายงานว่าเมื่อเวลาประมาณ 14 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยได้เกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด 7.3 ที่เนปาลบริเวณใกล้กับชายแดนจีนศูนย์กลางอยู่ห่างจากกรุงกาฐมาณฑุของเนปาลไปทางตะวันออกประมาณ 76 กิโลเมตร หลังจากนั้นประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้เกิด after shock ขนาด 6.3 ตามมา แรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวครั้งนี้ทำให้ผู้คนในกรุงกาฐมาณฑุต่างวิ่งออกไปบนท้องถนนท่ามกลางความอลหม่าน ล่าสุดมีรายงานเข้ามานะครับว่ามีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 4 คนในเมืองโชทารา ศูนย์กลางแผ่นดินไหววันนี้อยู่ใกล้กับ Everest Base Camp นะครับซึ่งเวลานี้ผู้คนอพยพออกไปหมดแล้ว หลังเกิดหิมะถล่มจากเหตุแผ่นดินไหวรุนแรง เมื่อวันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมา นอกจากนี้ผู้คนในกรุงธากาของบังคลาเทศ และทั่วภาคเหนือของอินเดีย ก็สามารถรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนของเหตุแผ่นดินไหวในครั้งนี้ได้ด้วยเช่นกันครับ และจากเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่อีกครั้งของเนปาลที่เพิ่งจะเกิดขึ้นในวันนี้นะครับมีความรุนแรงถึงระดับ 7.3 ถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงกับแผ่นดินไหวครั้งแรกที่ฆ่าชีวิตชาวเนปาลไปเกิน 8,000 คน เกิดขึ้นได้อย่างไรอะไรคือสาเหตุหลักๆช่วงนี้เราจะไปตรวจสอบนะครับกับจากท่านรอง